เรื่องเงินล้านแรกเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ความฝันใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนความฝันนั้นให้กลายเป็นแผนที่ที่ทำตามได้จริง กับวิธีสร้างเงินล้านด้วยการลงทุนแบบง่าย ๆ ที่ไม่ว่าใครก็เริ่มต้นได้ทันทีเลยครับ คือเป้าหมายอยากมีเงินล้านแรกเนี่ย มันชัดเจนเลย แต่พอพูดถึงการลงทุนปุ๊บ ภาพที่ขึ้นมาในหัวคือ ต้องมานั่งเฝ้าจอ นั่งเดาตลาดทุกวันว่าจะขึ้นจะลง โอ้ย มันเหนื่อยมันน่าปวดหัวใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าวันนี้เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันอีกแล้ว และทางออกที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือการใช้ระบบการลงทุนอัตโนมัติเข้ามาช่วยครับ พูดง่ายๆ คือมันเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวเลย ที่จะทำให้เราลงทุนได้อย่างมีวินัย ตัดเรื่องอารมณ์ ความลังเลต่างๆ นานาออกไปได้หมดจดเลยล่ะครับ หัวใจของระบบนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า DCA หรือ Dollar Cost Averaging ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือการที่เราลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจเลยว่าตอนนั้นตลาดมันจะขึ้นหรือจะลง อารมณ์คล้ายๆกับการที่เราตั้งใจเก็บเงินทุกเดือนนั่นแหละครับ แต่แทนที่เราจะเก็บเงินไว้เฉยๆ เราเอาเงินก้อนนั้นมาลงทุนเพื่อให้มันงอกเงยขึ้นไปอีก step หนึ่ง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ สมมุติเดือนไหนตลาดมันดูไม่ค่อยดี ราคาหน่วยลงทุนมันถูกลงมา เงิน ห้าพัน บาทของเราเนี่ยก็จะซื้อของได้เยอะขึ้น เหมือนเราได้ช็อปของตอนลดราคาเลยครับ กลับกันเดือนไหนตลาดดีดี ราคาพุ่งขึ้นไป เงิน ห้าพัน บาทเท่าเดิมก็อาจจะซื้อได้น้อยลงหน่อย เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วต้นทุนของเรามันจะถูกถัวเฉลี่ยไปเองโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งวิธีนี้มันช่วยลดความเสี่ยงเรื่องการเข้าผิดจังหวะไปได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นพลังของ DCA เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องถัวเฉลี่ยต้นทุนนะ แต่มันคือการสร้างวินัยให้เราแบบอัตโนมัติเลยต่างหาก แล้วข้อดีที่สุดเลยนะครับคือ มันปลดปล่อยเราจากความเครียด ความกังวลที่ต้องมานั่งจ้องตลาดทำให้เราลงทุนได้แบบสบายใจสุดๆ แล้วเอาเวลาชีวิตไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย เอาล่ะ พอเรารู้จักเครื่องมือเจ๋งๆ อย่าง DCA แล้วคำถามต่อมาที่ทุกคนต้องคิดเลยก็คือ แล้วจะเอาเงินไปลงที่ไหนดีล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรามีตัวอย่างพอร์ตเริ่มต้นแบบง่ายๆ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากมาให้ดูกัน ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ตั้งแต่เริ่มเลย และนี่เลยครับ พอร์ตตัวอย่างที่เราจะใช้กันในวันนี้คือสัดส่วนง่ายๆเลย เก้าสิบ ต่อ สิบ โดยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก้อนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เป็นเครื่องยนต์สร้างการเติบโตระยะยาว ด้วยการลงทุนในหุ้นบริษัทชั้นนำทั่วโลก ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ เราจะใช้เป็นเหมือนเกราะป้องกัน หรือตัวสร้างสมดุลให้กับพอร์ต เวลาที่ตลาดมันผันผวนหนักๆ มาเจาะที่ส่วนแรกกันก่อนเลย ก้อนที่ใหญ่ที่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเครื่องยนต์หลักของพอร์ตเราเนี่ยนะครับ เราจะเอาไปลงทุนในหุ้นของบริษัทชั้นนำทั่วโลกเลย เพื่อให้เงินของเรามันได้วิ่งได้เติบโตไปพร้อมๆ กับเศรษฐกิจโลกนั่นเอง ทีนี้ความเจ๋งของการลงทุนในกองทุนหุ้นโลกอย่าง SCBWORLD E มันอยู่ตรงนี้ครับ คือแค่เราลงทุนที่เดียวเนี่ย มันเหมือนกับเราได้เป็นเจ้าของบริษัทชั้นนำระดับโลกถึง พันสามร้อย กว่าแห่งใน ยี่สิบสาม ประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลก มันคือสุดยอดของการกระจายความเสี่ยงเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งเลือกหุ้นเองทีละตัวให้ปวดหัว แล้วพอเรามาเปิดดูข้างในนะครับว่ากองทุนนี้เขาไปลงทุนในอะไรบ้าง โอ้โห เจอแต่ชื่อที่คุ้นๆกันทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA Apple Microsoft Amazon คือเป็นบริษัทที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขากันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว และทั้งหมดนี้คือผู้นำเทคโนโลยีของโลกจริง ๆ มันเลยทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่า เงินของเราเนี่ยกำลังเติบโตไปกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก แน่นอนว่าการลงทุนในหุ้นอย่างเดียวเนี่ยบางช่วงมันก็อาจจะผันผวนสูงใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้พอร์ตของเรามันสมดุลขึ้น มีตัวช่วยลดแรงกระแทก เราเลยต้องแบ่งเงินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกัน ในวันที่ตลาดหุ้นไม่เป็นใจให้เรา และสินทรัพย์ที่ว่านั่นก็คือ ทองคำนั่นเองครับ ผ่านกองทุน SCGOLDE โดยธรรมชาติของทองคำแล้วเนี่ย มันมักจะทำหน้าที่เหมือนเป็นสมอเรือที่คอยถ่วงดุลพอร์ตของเราเอาไว้ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดหุ้นมีพายุเข้ามา ช่วยให้การเดินทางสู่เป้าหมายของเรามันนิ่งขึ้น มั่นคงขึ้นนั่นเองครับ มาถึงคำถามที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ที่สุดแล้วตอนนี้ ก็คือแล้วไอ้แผนที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันจะพาเราไปถึงเงินล้านแรกได้ในกี่ปีกันแน่ โอเค เรามาลองคำนวณให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ไปเลยครับ อ่ะเรามาเริ่มจากแบบเบสิกสุดๆ กันเลยนะ ถ้าเราแค่เก็บเงินเดือนละ ห้าพัน บาท หยอดกระปุกหรือใส่บัญชีออมทรัพย์ไว้เฉยๆ ไม่ได้เอาไปลงทุนให้มันงอกเงยอะไรเลยเนี่ย กว่าจะเก็บเงินครบ หนึ่ง ล้านบาท ต้องใช้เวลาถึงเกือบ สิบเจ็ด ปีเลยนะครับ นานมาก แต่ถ้าเราเอาเงิน ห้าพัน บาทเท่ากันเนี่ยไปลงทุนในพอร์ตที่เราจัดไว้ แล้วสมมติว่ามันสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยได้สัก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ ด้วยพลังของสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น ที่มันจะทำให้ทั้งเงินต้นและกำไรของเราโตทับกันไปเรื่อยๆ เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขาแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ระยะเวลาที่เราจะไปถึงเงินล้านเนี่ย มันจะหดลงมาเหลือแค่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีเท่านั้น คือย่นเวลาไปได้ ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะ สุดยอดมาก แน่นอนนะครับว่าตัวเลขพวกนี้เป็นแค่การคำนวณจากสมมติฐานนะ เพราะในโลกของการลงทุนจริง ๆ ไม่มีใครการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็พอจะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลยว่า พลังของการลงทุนเนี่ยมันช่วยเร่งสปีดให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นขนาดไหน มาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามในใจว่า เอ๊ะแผนมันก็ดูดีนะ แต่การดูแลรักษามันจะยุ่งยากไหมเนี่ย ผมบอกเลยครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมาก เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า lazy rebalancing ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสำหรับคนขี้เกียจ เอ้ย คนที่อยากได้ความเรียบง่าย คือเราแค่แวะเข้ามาดูพอร์ตปีละครั้งสองครั้งก็พอ ถ้าเกิดเห็นว่าสัดส่วนมันเริ่มเพี้ยนไปจาก เก้าสิบ สิบ เยอะๆ เช่น หุ้นมันโตเร็วมากจนกลายเป็น เก้าสิบห้า ห้า ไปแล้ว วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวครับ เงินลงทุนก้อนใหม่ของเดือนถัดไปเนี่ย เราก็แค่เอาไปเติมในฝั่งทองคำให้มันเยอะขึ้นหน่อย เพื่อดึงสัดส่วนกลับมาให้ใกล้เคียงของเดิม แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆ ไม่ต้องซื้อซื้อขายขายให้วุ่นวาย มันมีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปเรื่องทั้งหมดนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า
ล้านแรกไม่ได้ยากเพราะเงินน้อย แต่มันยากเพราะไม่มีระบบ มันจริงมากเลยนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีระบบที่ดีอย่าง DCA มีแผนการลงทุนที่ชัดเจน หน้าที่ของเราก็เหลือแค่อย่างเดียวเลยครับ คือทำตามแผนไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ปล่อยให้เวลาทำงานให้เรา
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ใช่การรอจังหวะตลาดที่ดีที่สุด ไม่ใช่การรอให้มีเงินเก็บเยอะกว่านี้ก่อน แต่คือการเริ่มวันนี้เลยครับ แค่เริ่มวันนี้ก้าวแรกมันอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าพลังของความสม่ำเสมอนี่แหละ ที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้ในที่สุด
แล้วก็ต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นแค่แนวทางเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแบบเฉพาะเจาะจง ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนจริง ๆ ก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วย แล้วก็เลือกกลยุทธ์ที่มันเหมาะกับเป้าหมาย และที่สำคัญคือเหมาะกับความเสี่ยงที่ตัวเรายอมรับได้นะครับ
แล้วทุกคนล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว วันนี้จะเริ่มสร้างระบบอะไร เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายทางการเงินของตัวเองกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกัน แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนจบ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ